โลโลโลอยากลั่นอยากลั่นตู้ไฟอ่ะอยากลั่นตู้ไฟ
เบิกรถมาดิ
นี่ไงนี่ไงรถพี่บอยเนี่ย
เอสอยู่ไหนวะ
ตู้ไฟป้าโหลโหลไปตู้ไฟ
ไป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 
ขับดีขับดีขับดี
ไปไป สู้
ครับ
โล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 นะ ตู้ไฟตู้ไฟตู้ไฟ
ส่งอันนี้อยู่ดิส่งกระท่อมให้พี่อยู่เนี่ย
โอเค
ฉีดฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อยครับ
อู้แลนดำแลนดำลั่นแลนดำลั่นลั่นเลยแลนดำแลนดำ
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วนะ
วันนั้นอ่ะลุงไปต้อมแกได้ใช่ปะมันเจอผู้หญิงขับโกคาร์ทใช่ไหมแล้วเขากดซ่อม
เออ
เออเขาเขากดซ่อมใช่ไหม แล้วเขาก็กดขึ้นรถได้ได้ก็บอกว่าโหลเจ๊มันทำไม่ได้แล้วเนี่ยเราโดนกระทืบเขา แล้วแล้วก็ด่าเขาอ่ะ
โหลอีเจโหล
เรียกเขาอีเจเหรอโอ้โหแม่งเหมือนตบหน้าไอ้อะ
ลั่นจริงลั่นจริงลั่นดำ ลั่นจริงเพื่อน
ไม่มีใครเลย
ฮัลโหลลั่นลั่นเกินไม่เหลือเลยอ่ะ
คนในประเทศมีอยู่เจ็ดร้อยเฮีย
ขอตู้นี้แล้วกัน
เล่นกับดาไฮมันฮาดีนะเออ
ไปขอมอบให้ทุกคนครับเพลงนี้ชื่อว่า
เยอะเยอะเยอะ โอ้ดาไฮหาลั่นลั่นดิหาตู้ลั่นลั่นดิเฮ้ยกูว่าเนี่ยเนี่ยเตเดียมอะเตเดียมเนี่ยเตเดียมมีแน่นอน เตเดียมลั่นแน่นอน เฮ้ย
มานะมานะมานะเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนโดนเพื่อนโดนมาดิ
เฮียล็อกกี้แม่งตีแต่กูไอ้สัตว์
เทียบกูดิ เทียบคนนึงเทียบคนนึง
เรียกกันเลยเรียกกันดิ เขาจะชุบนะเขาจะชุบนะตรงนี้เขาชุบนะตรงนี้เขาชุบนะ มันยิง โอ้โหไอ้เชี่ย เฮ้ยแม่งไปเล่นเชี่ยกันตรงนู้นวะไอ้สัตว์ เย็ดแม่ไม่มาหากูสักที เอาอยู่คนเดียวตรงเนี้ย
เพื่อนกูก็ไม่บอก
โอ้ตายโอ้โห หมด โอ้ขายหน้าเกิน มาน้อยเกินเราอ่ะ โอ้ ตักเก็บไปสาม
ตายเต็มเลยเฮีย
ใครชุบเขาวะผู้หญิง
คุย กูก็ไม่ตายมึงซ้ำไปเฮียควายสัตว์โดนเพื่อนกูซ้ำตายหมดไอ้เฮียโง่
ขึ้นมาพี่
เย่ งานแก้ โอ้ ไม่เอากูสักบาทเว้ย เก็บตัวชุบฝั่งนี้หมดเลย
โหลโหลรวมแลน
ไม่ตายกันง่ายจังวะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเต็มบบจังวะ
งานแก้ต้องมีนะไฮเชี่ยกูไม่ยอมนะแบบเนี้ยกูไม่แก้กูต้องมีงานแก้นะต้องมีงานแก้นะกูไม่ยอมนะแบบเนี้ยกูไม่ยอมเลยแหละถ้าถ้ามึงยังเงียบอยู่อย่างนี้กูไม่ยอมนะดาไฮ
เออเอาให้เหี้ยเดี๋ยวเอาให้ ฮัลโหลเรียกรวมเรียกรวมด่วนเรียกรวมโดยเหี้ยโดนเรือหนูควย ฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหมเนี่ย
โลโล งานงานงานแก้ต้องมีนะจะลงจะลงงานแก้
โหโหลโหลงานแก้หน่อยเอ้ย
ตู้ไฟนะตู้ไฟ
ฮัลโหลโดนโดนโดนเรียนไส้
เหี้ยโดนเต็มบบไหวเหี้ย
กูไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะฝันร้ายไอ้เหี้ย ฝันไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวรถสี่แก๊งเราไปดีมารวมหน่อยดิไอ้เหี้ย
เออฝันไม่ค่อยดี
งานแก้
พี่ลุงพี่ลุง
งานแก้งานแก้เร็วเร็วเร็วงานแก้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  ตามเพื่อนเลยตามเพื่อนเลย
พี่เอาพี่ผมไปท่องไฟด้วยดิ
มาดิ
มาดิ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 
ดูเดี๋ยวตามไปดูนะ
มาดิมาดิมาดิ
จะลุงการไฟฟ้ายังไงเนี่ย
แต่ไปดิวะไปได้กันได้เหรอ
ได้ดิ
ไอชุนไปเร็วไปคันไปด้วยกันสองคันเลย
ดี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 ต้องมีแก้นะต้องมีแก้นะ
ตอนอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่แล้วแล้ว ไม่มีไม่มีของวะ
ของของไม่ต้องเราเราแบบไอ้นี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับครับครับ คนเรามันมีปากเป็นอาวุธไว้
จะไปดิวะตายแล้วก็ปากอย่าหยุดใช่ปะ
ถูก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  โดนโดนใบก็โดนไป
มันเล่นมันเล่น
power มันเยอะ power มันเยอะเงามันดี power มันเยอะ
แต่ตอนเนี้ยจะตายแล้วไม่มีเลือด
เอา
ขอลงแป๊บ กระจีนึงอ่ะขึ้นอ่ะเป็นประชาชน
เออมันมันปะ
ฮัลโหล
ไม่ไม่ไม่แล้วมันเล่นด้วยกันได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้สิ
เลยเลยเลยรถรถรถเต็มมีสี่คน
แลนแดงอ่ะแลนแดงอ่ะมันมาแน่
มาดิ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 
งั้นไปเอารถซีใหม่คันไป
มานะมานะมานะมามานะ
คืออะไรเนี่ย
ไปไอเฟยไม่ยอมไป
อยู่ไหน
ไฟจบแล้วไฟจบแล้ว
แล้วก็โอ้
แดงแดง
เออมันลุมล้อมันมันลุมล้อมันจะเอานะมันจะเอาแล้วมันลุมล้อ
เออไปลุมลุมล้อไปลุมลุมล้อ
เยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
ประชาชนเล่นได้ใช่ไหมเนี่ย
เล่นได้ดี
โอเคโอเค
ได้เลยได้เลย
แลนดำนะแลนดำนะมันตามมาอยู่นะแลนดำนะ
พี่อะพี่อะขอดีชุบได้ไหมพี่อะหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
อ่าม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 าหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
เฮ้ยเล่นน้ำเฮ้ยเล่นน้ำเฮ้ยพี่เจ
เว้ยแลนดำ
พี่โจลีนแลนดำพี่โจลีน
กำลังไป
โหล
โอ้หลอกลวง
หลอกลวงอะไรล่ะมันกำลังมาเนี่ยมันมาแล้วนะมาแล้วนะเห็นไหมน่ะ
ไหนไหนมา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 
มาวะมาวะมาวะ
นี่ตายดิครับ
power มันเยอะ power มันเยอะ
กากไอสัตว์
เฮ้ยสวยสวยสวยน้อง เอ้ยเขาชุบนะเขาชุบนะ ตายอีกนะ
ใช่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 
ตายอีกแล้ว
โอ้โหเงียบเงียบกิ๊บเลยไงเนี่ยเงียบกิ๊บเลยนะโอ้ย
สงสัยตอนแรกมันไม่มามันเลยไม่ลั่นไงตอนแรกมันไม่มา
เงียบกิ๊บเลยอ่ะ ซ่อมแม่ซ่อมแม่
อุ้ยไม่น่ารีบซ่อมเลยบอย
มันมาเพิ่มอ่ะ
เจ้ยนอนเปื่อยเลยเว้ยนอนเปื่อยเลยเว้ยนอนเปื่อยเลยเว้ยโอ้ยเฮ้ยโดนดับ power ว่ะเฮ้ยโดนดับ power ว่ะเพื่อนหาย เฮ้ยโดนเล้าว่ะสัตว์เอ้ย โดนเล้าว่ะเฮ้ยกำหมัดว่ะกำหมัด งานด่าฟรีครับงานด่าฟรีชิวๆงานด่าฟรีงานด่าฟรี ชิวจัดเลย
มีมีใครเล่นส้มไฟด้วยกันไหม
กำหมัดกำหมัด
มาเร็วมาเร็วมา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 
มามามาอยู่มารับหน่อยแลนกลางแลนกลาง
ได้ได้ไปรับดิได้ไปรับดิ
หนูมากับเนี่ยลูกพี่ไอวี่อ่ะน้องแพน
ไปรับทำไมอ่ะ
มามารับได้ไหมมีรถสีป่ะ
มีอีกนะแนะนำมามีอีกนะมีอีกนะ
แก๊งเอาไปไม่ได้นะเดี๋ยว
เออมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนแล้ว
หนูมีมีรถ
ข้ามดิ
มีรถสีธรรมดาอยู่อ่ะเราไปรถสีธรรมดาไหม รับหน่อยมารับหน่อย ตู้ไหนกันให้ถอดชุดแก๊งป่ะเนี่ย
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเลย
นู่นนู่นไปยืนรอไฟอันใหม่
โอ้หมอหมอ
โอ้ sorry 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 ครับ
หมอหมอเก็บเลยครับหมอเก็บเลย
คุณอะไรคุณหม้อ
คุณหมอ sorry ค่ะ
คุณหม้อคุณหม้อ
อ้างเหรอ
รอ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 จุดต่อไปเลยรอจุดต่อไปเลย
ได้ได้ได้
มันตายหมดแล้วมันตายหมด
ร้านบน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 
เฮ้ยต้องต้องรอมันเกิดก่อนต้องรอมันเกิดก่อน
ใครเลยนะร้านบน
เออมันมาแน่ มันเกิดแล้ว
โอ้มาเยอะจัดเลยเหี้ยมันไปชุบเพื่อนเต็มเลยตะเกีย
ร้านบนเต็มเลยเหรอ
ไม่ไม่มันกลับไปชุบเพื่อนเต็มเลยตะเกีย
ร้านบนแน่มันมาร้านบนแน่โดนแน่
จริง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 เตรียมหูดับหูชา
โอ้กลัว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  เอาใครซ่อมวะ
ตรงไหน
ไหนอ่ะ
กูถามว่าใครซ่อมเมื่อกี้นี้ใครซ่อม
เนี่ยชุดชมพู
ใครไม่รู้
กูว่าอีคันชมพูแน่เลย
บอกว่าแรนดอมแรนดอม
ดำแรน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 ดำ
ต่อเนื่องไม่เอาไม่เป็นช่างเล็กน้อย
ตาปะ
เอาเพิ่งเอาศพมันไปไม่ใช่หรอ
ไม่เราเราถ้าสมมติเราตีมันรอบหน้าเราเอาเช็ครถด้วยนะแล้วเอารถไปปล้น
มันได้หรอ
เออไม่ต้องไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ทำไมเราขโมยไม่ได้มันขโมยได้
ถ้าไม่ไม่ไม่มีไม่มีออสตาทำได้หมดเลยถ้าไม่มีออสตา
เล็กน้อยช่างมันเถอะแค่เรามันมันก็แค้นแล้ว
อ๋อก็คือแสดงว่าตอนนั้นเราขโมยรถมันใช่ป่ะพี่จุดที่ที่เป็นรถมูลอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนั้นที่มันมาเอาคืนไปอ่ะ
มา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 
มาละมาละ
พวกเราไอ้พี่
มันปล้นรถได้ไหมเนี่ยเริ่มงงแล้วยังไงเนี่ย
ได้ดิไม่มีออตาขโมยได้หมดเลย ตอนนั้นที่โดนเพราะมันมีแค่
เพื่อนเราเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ
เอาดีพี่กระเจียว
รอ รอรอแรนดัมเลยรอรอเลยรอเลยเดี๋ยวมันมาเนี่ย
รอแรนดัมอยู่น่ะ
พี่พี่ขอฟิตก่อนนะพี่
เฮ้ยไปโพสโพสรูปนี้โพสรูปเช็คอินนี้ บอกว่าเช็คอินอยากโดนดับไฟ
ผมผมเนียนเป็นประชาชนให้นะเดี๋ยวยืนแบบโง่ๆเลยรอดูเอานะตู้ตู้ไฟอ่ะ
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไออย่างนี้
อันนี้คือแม่มึงตายหรือพ่อมึงตาย
เอากูไม่รู้กูเดี๋ยวมึงแทงกูกูต้องป้องกันตัวไว้ก่อนกูกลัวกูหวาดระแวง
ออโต้ไว้มันทีออโต้ไว้
เออกูหวาดระแวงไม้เดียวเดี๋ยว เช็คอินดิเช็คอินดิเช็คอินดิ
โตพี่ไม่เล่นวาโลแล้วเหรอพี่
แต่ร้านบนมันเยอะนะร้านบนอ่ะ
ตรงนี้ติดฟาร์ม
ไปร้านบนไหม
ไว้ก่อนเลยอยู่อยู่นี่นะอยู่บอลสองนะ
ตัวหลายตู้จัด
มานะมานะมานะ
ตรงไหนตรงไหน
มันมานะเตเวนะแรนดัมอ่ะเตเวนะมาแล้ว เตเวนะเรียกพวกอยู่นะเรียกพวกอยู่นะหัวเขียวแป้นเลย
มาเขียวแป๊ดเลยเหรอ
เออหัวเขียวแป้นเลยมันเตเวนะ
เขาเขาเขาจะยิงหนูอ่ะ แดนดำอ่ะ
พี่เลยบี้ไปเนี่ย
หลอกดูนี่มาหลอกหลอกหลอกดูหลอกดูหลอกดู
ลืมรับไอ้บี้นะ
รถส้มของเราเปล่าอ่ะ
เราเรา
ใช่ใช่
มาดิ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 เอา ไปแล้วละ
ไปไม่ไปมันรอเพื่อนมันจะมามันรอเพื่อนอยู่มันเรียกเพื่อนอยู่
มันรอเพื่อนอยู่มันรอเพื่อนอยู่
กูว่าเราเพื่อนอยู่เอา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 โลกดิโลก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 ขับขับชนมั่วอู้อู้อู้
กูว่าเราน้อยแปลกๆนะตอนนี้
ดีดีดี
มันซื้อเรื่องตู้ไฟได้ไหมเดี๋ยวนี้หรือว่าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วถ้านี่เป็นเราเขาแล้วเขาจะมาฆ่านี้ได้ปะวะไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ได้ได้
โอเค
เอ้ยจะลุงกลัวไป
ไม่ก็ก็
มามามาชิโอมามามาไฟ โลโลไอ้กบมาแนะนำกบ ไอ้กบน้องแนะนำน้องไอ้กบมาน้องกบลูกน้องชายพี่ติ๋มทำมาเร็วๆแนะนำไอ้ตอนมา
หมดแล้วเล่นเลย
มันชุบเพื่อนอยู่เหรอมันไม่มากันเนอะพวกนั้น
ไปจอดดิไปจอดดิไอ้ราคาไปจอดดิ มันมาแน่บอกเลยฮึมฮึมฮึม
เฮ้ย พี่มันมีรังผึ้งแล้วมันมีรังผึ้งแล้วตรง
ปาร์ตี้มุสลิม มันมาก
พี่โชว์หน่อยดิรังผึ้งรังผึ้ง
เฮ้ยมานะมานะตัวจริงมาแล้ว
มามามาจริงมาจริง
เออมันยิงมันยิงมันยิงกูมันยิงกูแล้ว
ลงมาเลย
ยิงดิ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 
โดนยิงนะโดนยิงนะ
ยิงบนรถดิยิงบนรถดิ
ขึ้นเลยรอนขึ้นเลย
เอาซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิ
โอ้โหมันเล่นแต่ปืนบนรถเลย โอ้
มันใส่เกราะดูไม่ออก
โอ้กูโดนยิงอย่างเดียวเลยเฮียกูจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้ตาย โอ้โหตายสอง
เฮ้ยเว้ยเว้ย
โห
เว้ยไป
ตายตายตาย ตายตายตายสองหัวเลยเหรอหลวงพี่ไม่ได้เล่นเป็นเดือนแต่เอาสองหัวเลยดิเล่นเป็นเดือนแต่เอาสองหัวเลยดิวายตายแล้ววายตายแล้วไม่ได้เล่นเป็นเดือนแต่เอาสองหัววายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยแม่งอย่างเยอะไอ้ล่ะ มึงดูเราดิมีเท่าจิ๋มหมาเนี่ยไอ้เหี้ย มันเล่นปืนบนรถเว้ยเราไม่ได้เล่นปืนบนรถอะ
อุ้ยมึงจะเปลี่ยนมีดไอ้เหี้ย
อะไรพี่
ตามเลยตามเลย
ตายตายตาย
นี่ไงโดนพี่กูดิโอ้โหไอ้เหี้ยเลือดหมด
ไอ้ล็อกรถกันด้วยนะเพื่อนๆล็อกรถกันด้วยนะ
นี่
ล็อกรถด้วยนะเดี๋ยวโดนเล่นทุเรศล็อกรถด้วยนะเดี๋ยวโดนเล่นทุเรศ
ดี
หมดเว้ยหมดเว้ย
ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเว้ย ไหวชิวเว้ยเฮีย
ไม่ไหวเว้ย
ไม่ไม่แต่แต่แต่กูไม่รู้ว่าแต่กูที่กูรู้รู้ว่าพี่กูไม่ได้เล่นเป็นเดือนแต่เก็บไอ้เฮียสองตัวฟรีที่ตายไอ้ควายไอ้เฮีย
โง่มันโง่
เออ
ผู้หญิงมันเป็นพวก
โง่แต่ตัวพี่กูตีตายสองตัวไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลยสาวไว้ก่อนเลยเฮียไว้ก่อนเลยคุยไอ้เฮีย
โดนซ้ำตายบอกกันเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮียกระจอกเฮีย
ได้ทุกตัวฝึกมานานแค่ไหนอะฝีมือไม่ได้ขึ้นกูซักตัวไอ้เหี้ย
ต้องนี้ต้องนี้
จอกไอ้เฮีย
เออ
ขอโทษนะครับพี่บับแต่ขอโทษหมอนะครับไม่ได้ขอ
เฮีย เนี่ยเอาช็อต
ขอโทษที่ด่านะครับหมอไม่ได้ขอโทษพวกดี
เอ้ยเงาหมอยเฮ้ยโดน เอฟ ซี เรียก
โรฮานฟีเวอร์ละโอ้โหไอ้เฮียกูเอาทุกไฟไอ้เฮียไฟนี้กูโดนยิงกดไม่พัก แม่งเม้มกูจัดอะ
ใครเรียกชื่อในวงการผมเนี่ย
ซ้ายมาขับรถยิงได้ ไม่อยากยิงไง ยังกระสุน แพ้ก็แค่เอาใหม่แค่นั้นเอง ฉันมารอตัวเอง มันดีแบบเนี้ย เล่นสนุกสนุกให้มันให้เด็กๆมันเล้ากันไปเราก็เล่นแบบชิวๆ
ขอหมอนะเขาเต้นเลย
ให้เด็กฝั่งเรากับฝั่งมันเล้ากันไปเราก็เล่นเล่นกับมัน
อุ้ยขอโทษมิ
มีหลักฐานพร้อมหลักฐานอะไร
อีได้ไหมครับ
ใช่ครับ
อะไรใส่เป็น
ใช่พี่บอยอ่ะพี่บอยอ่ะตีเยอะจัดอ่ะเมื่อกี้
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับฉีด
ฉีดยาด้วยครับ ขอโทษค่ะ
ฉีดยาครับฉีดครับ
ขอโทษนะคะ ฉีดยา
เรียบร้อยครับเรียบร้อยสุภาพด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราบอกกี่ลูกบอกสอง ไอเปา
พี่มีรถกันอีกปะรถไม่
พี่ดินลืมเอา เอ อี ดี เข้า
ฮัลโหลพี่จุลินผมโดน เอฟ ซี เรียก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพนไม่เป็นไร ตู้ไฟมันบัฟได้ใช่ไหม
บัฟได้บัฟได้บัฟได้
สวยสวยสวยนี่ได้ร่างสวย
ขับรถเต็ม
สวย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 
พี่มีรถ
ตีแม่ง
เหมือนมันมีมันมีคันขี่คันชมพูมันมั่วบ้านงานนะ
เฮ้ยเอาเอาจะลงไปด้วยดิเอาจะลงไปด้วย
เอารถไหนอะ
มีมีรถอีกไหม มีรถไหม
ไม่มีเลยมากับน้องน้องแพน
ชิบหายละ
ฮัลโหลใครมีรถมารับหน่อยโรงพยาบาลรับเพื่อนหน่อย
แม่มันคนเยอะกว่าเราเหรอหรือไงวะกูอยากรู้มันเยอะกว่า
หล่อเชี่ย
เยอะกว่าดิไอ้เหี้ย
แม่
เกือบครึ่งแก๊ง
ทั้ง ปืนทั้งอะไรแล้วไม่ได้
มันยิงปืนบนรถสามสามสามคนมั้งอ่ะสามสี่คนอ่ะ
รออะไรข้างล่างมีไม้มีสวิตช์เบสมีสนับโอ้บึ้มบั้มอ่ะ
โอ้มันด่าฟรีเยอะ
กลัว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 
คนที่นามสกุลเดียวกับพี่อยู่เอ็มดีด้วยใช่ครับใช่ครับ
ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูชุบเพื่อนอยู่
สองรอบเลย
กลับมาดูอีกทีหมดแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยไปรับจะลุงดี
ไอ้เหี้ยเจ็บใจกำมัด
หมดโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยรถติดไปไหนวะ ผมไปรับจะลุงมัน ฮัลโหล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 เดี๋ยวกลับไปรับเดี๋ยวกลับไปรับ
รถแมวพี่อยู่ไหนกัน
นี่อยู่แลนอยู่แลนอยู่แลนมันรวมแลนรวมแลนรวมแลน
พี่เวทเราจะลุยกันต่อไหมเนี่ย
พี่เกตเก็บเรื่องไว้แกน่าจะรอมันจบ
เอาไปจกแคมเลยดิจกแคม
โอ้ตอนนี้ตู้ไฟลั่นมากโดนโดนอยู่ตอนนี้
ไม่เอาเอาแคม
เร็วเร็วเร็วตู้ไฟตู้ไฟ พี่บอยไปไหนเนี่ยพี่บอย เราเรานิดเดียวเองนะ เด็กน้อย
เรื่องเมื่อวานเอาเลยไหม <laughs> ดาไฮเรื่องที่จีเล่าให้ฟังอ่ะ
เอาพี่เกตก็ได้ให้มันให้มันร่าเริงยิ้มมีความสุขด่าเราไปก่อนวันเนี้ย